สวัสดีครับเพื่อนๆ บ้านพันไม้พอเพียงครับ พาเพื่อนๆมาดู ผลงานท้องฟ้าครับ นี่ครับ กล้วยสุกเลยเพื่อนๆ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ต้นที่บอบบางสุดแล้วเซนซิทีฟที่สุดก็คือจะกล้วยนี่แหละครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ฟ้าผ่า ครั้งที่1ครับนะ ต้นกล้วยผมโสนไปเยอะเลย นี่นะครับ นี่นะ หักหมดเลยนะครับ นี่เพื่อนๆ อ่ะนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ <coughs> นี่ดูครับ จะบอกว่าลมแรงบิดนะมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าที่มันตายไปเนี่ยมันสุกด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่คือจุดที่1นะครับ <coughs> บ้านพันไม้พอเพียง <coughs> ปลูกพืชหลายอย่างครับเพื่อนๆเนาะนี่พาเพื่อนมาดูครับ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงละครับ หลังจากที่ พบว่าปั๊มโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ขึ้น P0 หรือ PO เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรไปศึกษาดูว่าเกิดจากสายไฟนะครับ หรือไม่ก็แผงวงจรเนาะ แล้วเราก็เดินมาดูข้างๆครับเพื่อนๆ <coughs> ปรากฏว่า พบต้นกล้วยตายครับ แบบเฉาตายเนาะแล้วก็พบแตงไทยครับ แล้วก็เอาแตงไทยมากินอ่ะ แต่ปรากฏว่าแตงไทยเนี่ยเหมือนแบบถูกต้มมาเลยครับ สุกเลยเพื่อนๆ ส่วนต้นกล้วยนี่ก็ เหลืองสุกอะครับเนาะถูกความร้อนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เราก็เลยสันนิษฐานว่าเกิดจากฟ้าผ่า นี่เมื่อกี้คุณลุงให้ประวัติว่าบริเวณนี้นะครับ มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะ ฟ้าผ่าจนตายนะครับ ตายแล้วก็ยังผ่าอีกเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราได้ขุดลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ฮะเริ่มมีแล้วครับ หลักฐานนะ นี่ครับ มีการโสนไหม้แล้วครับ นี่ยอดสักของเรา เรียบร้อยโดนโสนไปนะครับ ไม่ตายนะ ถูกรัศมีความร้อนจากฟ้านะครับ นี่เพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ล้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รอดแล้วล่ะนะ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะ สุกทั้งต้นเลยเพื่อนๆเนาะ บริเวณนี้นะครับ นี่ก็สุกทั้งต้นเลยครับ นี่ตัดดูนี่พอมี อนาคตนะครับ ตัดเมื่อวานนี่มีโผล่ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ต้นนี้นี่ <laughs> ยังไม่ขยับตัวเลยครับ นี่ครับเหลืองเลย เรียบร้อยฮะ ฟ้าครับเพื่อนๆต้นนี้เป็นไง โอ้พอมีหวังครับนี่ฮะขึ้นมาหน่อยนึง นี่ครับผม อยู่ดีเขาก็เฉาไปเฉยๆซึ่งเราไม่ทราบสาเหตุเนาะเราก็สันนิษฐานว่าเกิดจากฟ้าผ่านี่แหละครับ นี่เพื่อนๆดู นี่ครับ แตงไทยเราสุกอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆสุกแบบนี้เลย กำลังต้นกำลังดีนะครับเพื่อนๆดูสิสุกเลยนี่ครับ ตายสนิทเลยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ก็น่าจะเกิดจากฟ้าผ่านี่แหละครับ นี่คือจุดที่2นะครับฟ้าผ่าบริเวณนี้จะกว้างหน่อย นี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ เลยสงสัยว่าน่าจะเกิดจากฟ้าผ่าและได้รับความเสียหายเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับช่างเขาเข้ามาดูเพื่อนๆเราก็จะสรุปกันแหละว่าจะเท่าไหร่ยังไงนะครับ กำลังงามแล้วครับบริเวณนี้ ต้นกล้วยงามมากเนาะกำลังอุดมสมบูรณ์เลยครับต้นไม้กำลังขึ้นได้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงอย่างดี นี่แหละครับสู้กับตัวเองนะครับ สู้กับสังคมแล้วสู้กับธรรมชาติอีกเพื่อนๆนะ ชีวิตคือการต่อสู้ครับแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาครับเนาะเดินหน้าได้ นี่เพื่อนๆมาดู นี่นะครับ แผงวงจรขึ้น P0 เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ ก็เลย สงสัยสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากฟ้านะครับ อ่ะครับ วันนี้นะครับบ้านพันไม้พอเพียงพาเพื่อนๆมาดูการจัดการนะครับภายในสวนของเราเนาะ นะครับว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะครับแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ สิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ฟ้าฝนเนาะ นะครับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ตราบใดที่ฟ้ายังมีตะวันครับชีวิตยังมีหวังครับ สู้ๆครับสวัสดีครับทุกคน